Reference ตาสำหรับผู้ชายนะครับที่เอามาปรึกษามากที่สุดในดรพีจะมีอยู่ 3 คนนะครับที่ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับคนแรกคือเป็นคนไทยเลยนะครับอินซารินเขาบอกว่าเป็นเบ้าหน้าเทพประทานเหมือนกันนะครับหน้าเขาดูหวานแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวตาเขาไม่ได้ดูหวานตามนะฮะตาเขาจะออกดูค่อนข้างเซ็กซี่จะมีความปลือเล็กน้อยมีชั้นตาเห็นชัดเจนนิดนึงแต่ไม่ได้ดูลึกเกินไปตาจะดูเซ็กซี่มากตาที่ผู้ชายต้องการเหมือนกันคือจะมีความปลือเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขนาดอ่อนแรงนะฮะและอันดับที่2ก็คือจะเป็นไอดอลเกาหลีที่ดังอีกคนนึงก็คือแจ็คสันหวังดูเหมือนชั้นตาธรรมชาติไม่มีความลึกแต่ยังมีความชัดเจนอยู่ทำให้ตาเราดูมีมิติและพุ่งออกมาแล้วเวลามองสบตากับใครจะละสายตาไม่ได้เลยนะครับคนสุดท้ายที่เป็นหน้าเบ้าเทพประธานของฝั่งเกาหลีอีกคนหนึ่งเหมือนกันก็คือชาอึนอูนะตาที่มีความเรียวยาวนะคะจะไม่มีการปิดหัวตาแล้วก็หางตาเลยเป็นชั้นตาที่ค่อนข้างเล็กหรือเกือบจะหลบในในบางวันเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็ตัวตาดำเนี่ยจะโตเป็นประกายเห็นแสงในตานี่คือเป็นลักษณะตาที่ทำให้เราดูเด็ก
Wow.
อาการหลังทำศัลยกรรมที่ทุกคนต้องเจอนะครับบวมจนตาปิดม่วงเขียวช้ำและที่สำคัญ บางคนออกไปเจอใครไม่ได้เลย หลังจากที่เราบวมช้ำกันนานนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งที่มาทดแทนเพื่อที่จะช่วยทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นใช้ชีวิตกลับไปสู่สังคมแล้วก็ในการทำงานเราได้เร็วขึ้นทางผมก็เลยได้คิดค้นนะครับผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยทำให้คุณกลับไปฟื้นตัวได้เร็วไม่ว่าคุณจะทำความสวยอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถกลับไปทำได้นะครับผมฟื้นตัวได้ไวสวยได้ไวกลับไปสู่สังคมได้ไวสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำให้คุณและค้นหาให้คุณนะครับคอลลาพี